มาปั่นข้าวนาแม่ใหญ่มอน คนหลายแท้หลายว่า สิบ่ได้จัก 200 พุ้นบ่
VIP รถ VIP.
เจ้เอ้ยเจ้ เฮลโหล สบายดี สบายดีนะ สบายดี น้องชื่อจั่งใดนี่
ฟ้า
น้องฟ้า มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยัง
มาปั่นข้าว
ปั่นข้าวอยู่นาผู้ใด
นาแม่กะมอน
นาแม่กะมอน อยู่นาป้าเนาะ มื้อนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ก็คือเฮามาปั่นข้าว ข้าวนาป้าหลายแฮง รู้สึกว่าเด็กๆ สิตื่นเต้นกับรถแทรกเตอร์แฮง มาปั่นข้าวนาแม่ใหญ่มอน คนหลายแท้หลายว่า สิได้โยนนำเขาอยู่บ่ป้า
บ่ได้โยน
เฮ็ดกินซื่อ
ๆ เฮ็ดกินซื่อๆ ขออนุญาตใส่ผ้าปิดปากเนาะทุกคน เพราะว่ามันขี้ไง ม่วนบ่อยู่นา
สบายดีจ้า
สบายดี
พี่น้อง
เย้
น้องไอซี่
ไอซี่
ป้านี่อยู่นาตั้งแต่ก่อนข่อยเมือพุ้น เมือบ้านตั้งแต่ก่อนข่อยเมือสเปนทุกคน ก็ 3 เดือนแล้วเนาะ ส่ำกัน ส่ำกันกับข่อยเมือพุ้น
เมือตั้งแต่พุ้นติล่ะ แต่ไปฝากของอีนางพุ้น
บ่เห็นแต่เพิ่นเมือ บ่ได้เมือบ้านจักเทื่อ
เมือตอนนั้น เมือใส่บาตรก็เอาเก็บพวงมาให้แม่โก เท่านั้น
นี่แหละเนาะ ปั่นข้าวนาจะคือหลายแต่ว่า
หลายนี่ก็ยังบ่หลายปานใด บ่หลายปานใด
บ่หลาย
ประมาณ 30-40 นี่แหละ
ไปได้ประมาณห้าจอกแล้วป้า
หลายแท้หลายว่าเนาะ
นั่งซื่อๆ ก็ได้ว่า ได้ห้าจอกเลย
นั่งซื่อๆ ก็ได้ห้าจอก
เออ
เดินตามมาเบิ่งแต่ละคน แม่ใหญ่ซ้อนกับมา สบายดี บ่ได้โยนดอก มาเฮ็ดกินเนาะ
บ่ได้โยน
ให้ลูกหลาน
แล้วมั่งสิไปโยนข้าวใส่เขา
ไปไป
แม่เจ้ามา แม่เจ้ามา บ่ได้โยน
เออ
มาหานั่ง
หลายแฮงเนาะ
มันบ่อะไร มันบ่คนหลายเนาะ
เย็นดีเนาะป้าเนาะ
เย็น
อากาศดีดี มีอู่ อู่หลายบ่อน
อู่ต้นไม้
ไปเบิ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทุกคน เจ้าสลาดเว้ยจะเอาแว่นตามาข่อยลืม มันกับว่าเขาตา มีแต่ผู้บ่าวน้อยเด้อนี่ <laughs> ค่ะ คือเป็นคือเนาะ นั่งเต็มอยู่
บ้านหาที่คนไหนแต่ใครมา
เขาหน้าป่าไรเฮ้ สิบ่ได้เป็น200คน เบิ่งจากกล้อง ข้างหลัง ป้าติโท เพิ่นสิกองเขาแบบนี้เนาะทุกคนนี่ก็เถียงหน้าเพิ่น ชูชู ส่วนผู้สาวผู้สาว ป้า ลูกหลานคือหลายแท้
หลานเอามาซอยนวดเขาซอยนวดเขา
รถมาแต่ใส่รถนี่
รถมาตั้งแต่บ้านใหม่โน่นจี
มันไม่นู่นจี
โอ้ย
อ๋อ มาทุกปีเหรอผู้นี่ อ๋อ ป้า <laughs> มวนบ่มันหวดขาวหน้ามียายม่อน
โดย
ด้วย ด้วยด้วย คนหยาดบ่ทันคนโยนนะป้า แนวนี้ล่ะมันคนหลายมันจังบ่เมื่อย
ยังมาหลายคน
อ๋อกินได้อีแม่มาที่สู้เนาะข่อยมาเนาะ เออพี่กายป้าเฮีย พี่กายป้าเอาแห้งร้อยกว่านี้ทุกคน นั่งเฝ้าเขาอยู่ ไอ้ท็อป มันหนีแหละมันหนีแล้ว มาที่ทายมัน อันผู้ใดฮะ ฮะ แล้วไปแหละเครื่องนึง มาเบิ่งกระสอบว่าได้จักสอบนี่ ป้าติโท ได้จักสอบแล้ว ตะยาน300พอวะ 60 บาท ตะยาน170-180 ขาดว่าบ่ถึงสองแต่ก็เกือบเด้ เบิ่งอาการ แต่ว่าตอนนี้ได้60กว่า ไสวะบอกเซอันใดไสวะคือเห็นมันอยู่หนึ่ง สว่าคือให้คนมาเขา
คือตัว
อาชีพเก่าบ่ อาชีพเก่า ใส่ก็ใส่สองขาสันเนาะพ่อใหญ่เนาะ เป็นตาข่ายกระดอ มันหอนเพิ่นว่า โอ้ได้ส่งร้ายของเราอยู่ได้นี่ เรียบร้อย สะอ่อนเฟื่องแท้
โอ้ยเฟื่องยาง
น้องเชน ฮะ
เฟื่องกับบ่มีทางนี่นะเกี่ยวเนี่ยคาว่าก็มี
บ่
เออครบแล้วนะเอ้ย
ป้าก็มีงัวเนาะคันจันอันนี้หอมเมื่ออะไร ไปจะได้
โอ้ยของเราบ้านเรานะลูก หน้าเจ้าร้ายมันเขาเจ้ามันก็เป็นห่วงคนนี้
ได้จักสอบป้า
162
162เฮ็ดหลายบ่ปีนี้
เขาเก้าแม่
เฮ็ดทอเก่าปีกายได้เท่าไหร่
ไก่ละ50
เออ ก็ได้หลายกว่าปีกายตัว
โอ้ยบ่แสบโอ้แสบนึง
เช่น เช่น เชนเอ้ย โอ้ยเนาะลูก จ้า เมียว เมียว เมียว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  นี่ 162 เป็นหยัง
กูมีเงินซื้อรถแทรกเตอร์ให้หลาน
โอ้อยากได้รถแทรกเตอร์
แทรกเตอร์กูมี
โอ้ย
หกโตก่อนซื้อรถ
เอิ้นเบิ่ง โอ้ยเพลงมาพี่มามาหาเอื่อยมา เอื่อยมีเงินสิซื้อรถแทรกเตอร์เบิ่ง
เอาให้เขามึงอ่ะเด้
มีเงินก่อนเด้อ เอาพี่มา มาหาเอื่อยมา เออไผว่า
ไป
ไปใส่
ไปเตียรถไปตีรถกับลูกมึงหัน ก็ปั่นไฟปั่นมันรถรอเขา
อยากได้รถแทรกเตอร์
กินแล้วมันแดงรถแทรกเตอร์
แต่อีโตน มีน้ำหูน้ำตาเนาะเนาะ มาพี่มา เอิ้นเอิ้นเอิ้นเอ้ามันก็มาดอก เอิ้นเบิ่ง <laughs> เศร้าเอิ้นแล้วน่าจะคืองามแท้ละ
จะโป
นา <laughs> นาคือขี่ไก่โบว่าซั่นคงบ่สวยหนา บ่สวยหนา ก็หนาคือขี่ไก่โบติ ไปสวยหนาปะ
แดงมาปากแสงเจ๋
มันเปื่อนอยู่พุ่นแล้วแม่กี่ไปหลินขี้ต้มอยู่พุ่น เบิ่งว่าคันหนาวเบิ่ง
กินน้ำแรง
ไฟฟ้าคือหนาวแต่อย่าอันแท้ แต่อย่าอันท่าเย้ ยังกับที่หยดเอาหลอดด้วย
แดงก็ผี
ฮะ ต่อแล้วนี่เป็นวิธีการหลอกล่อนะฮะกับคน ไหน้ำแท็กเตอร์ ฮะ หากินข้าวปะ
อยู่ทุ่งนา
แก กินเบิดแล้วบ่ผู้สาวผู้บ่าวนี่ โต้ สภาพเฮาสิมื้ออะไรเฮากับบ้านนอกอีหลีอีหลอเนาะ โอ้ ขนาดคนบ้านนอกยังรอได้นี่ <laughs> ตายแล้วผู้ตาว อะ <laughs> เมื่ออะไรบ้านี่ มาเนาะ หมวกกันน็อกพูดได้
หมวกกันน็อกเด้
เออหมุนแต่หมุนมา กลับกันเด้อป้า บายบาย ขอบใจเด้อ
บายบาย
ว้าเฟื่องจะมันง่าม มากี่บายบาย ฮะ เธอรถแท็กเตอร์ ได้ได้ได้ถือเลขก่อน <laughs> ລົດແທັກເຕີ. ໂອ້ ເຟືອງງາມຂະໜາດ ມັນຫຼາຍ ໄດ້ຫຼາຍ ສະອອນເດ້ງົວ. ໄງຂະໜາດເນາະ ຂີ່ຈັ່ງໃດວ່າໃຫ້ໄງ. ນີ້ເດ້ ນາເຖົ້າເຊ ນາໝູເນາະ.
ໄປເມືອ
ໄປ. ນີ້ເດ້ ເຂົາກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວເດ້ນີ້ອ້າຍ ຍັງເຕັມຄັນຢູ່. ເປັນລົດທີ່ເງົາດີມາກເລີຍຮະ.
ລໍ້ມັນເປັນຕາໂຍນເນາະ.
ເອີ
ກໍປ່ຽນລໍ້ໃໝ່ລະມັ້ງ.
ໃຊ້ໄດ້ຢູ່ ຍັງໃຊ້ໄດ້ຢູ່
ໃຊ້ໄດ້ຢູ່. ບາດເຮົາເນາະ
ບາດເຮົາເນາະ.
ຄັນນີ້ກໍບໍ່ຍອມປ່ຽນເດ້.
ໂອ້ຍ ບັນຍາກາດດີເນາະ ຫວານເນາະ. ໂອ້ ຂ້າງລົດ ຜູ້ໃດເລີດບໍ່ ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ເຫັນໜ້າມັນເລີຍ. ເຂົ້າບ້ານແລ້ວ.
ງາມເນາະ ເຢັນເນາະ ອາກາດຍາມແລງເນາະ.
ແມ່ນ
ບັນຍາກາດດີ ເອີ ອາກາດດີ ແຕ່ວ່າກຳລັງເຂົ້າໜ້າໜາວເນາະ.
ແມ່ນ ກຳລັງໜາວມື້ນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ເຂົ້າບ້ານ ເຂົ້າບ້ານ.
ຕ້ອງຮອດເຮືອນເຈົ້າຂອງເຂົາ.
ທ່າສາມປາງ.
ໂອ້
ເຂົາເຈົ້າເຮັດໃໝ່ລະໄດ໋ນີ້ ຍັງບໍ່ທັນ
ງາມເນາະ.
ອໍ <laughs> ບີບແກ. ໂອ້ ເຕັມ ເຕັມ
ໄປສົ່ງຮອດເຮືອນເຂົາຈັ່ງເມືອເນາະ.
ເຮືອນເຂົາກັບເຮືອນເຮົາ ຢູ່ຄົນລະຟາກທາງ. ຝັ່ງຊ້າຍຄືເຮືອນເຮົາ ນີ້ຄືເຮືອນເຂົາ. ທາງເຂົ້າເຮືອນເຂົາ ເຮືອນປ້າ ເຂົາຄອຍ. <laughs> ອຸ້ຍ ຈະແມ່ນດີ ບັນຍາກາດຈະແມ່ນດີ.
กลับก่อน บ่ได้ຍໍເຂົ້ານຳເຂົາດອກ.
ແບກມາກເລີຍ. ໄປ.
ມັນໂກ່ງແຕກອະດີນະ. <laughs> ໂກ່ງແຕກນີ້ຈະເຫັນຢູ່ບໍ່ ແອວມັນອ່ອນມາເລີຍ ລົດຄັນນີ້.
ບໍ່
ເອີ ໂກ່ງມັນແຕກຂ້າງໜຶ່ງ. ເຈົ້າຊິຍໍເຂົ້າຊະບໍ່? ເປັນຜູ້ສາວ ບໍ່ຢ້ານດູ
ເປັນມິນຢູ່
ເປັນ
ຍໍບໍ່ໄດ້.
ໄປຕິເມືອເຮົາ.
ນ້ອງຄົນຕີ ເບິ່ງຜູ້ບ່າວໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເບິ່ງຜູ້ບ່າວກໍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ອໍ ເຂົາຊິອວຍລົດຈະໄດ້ຄັນເທີດນັ້ນ.
ອວຍລົດໃສ?
ເຂົາພຸ້ນ ເຂົາລົດຢູ່
ພຸ້ນ. ເຂົາອວຍຢູ່ນີ້ເນາະ. ເຂົາເປັນຫຍັງ? ປາຕິໂທ ລົດມັນທີໜຶ່ງແລ້ວນະ.
ເບິ່ງຊິ VIP ລົດ VIP.
ເຈ້ເອີຍ ເຈ້ ລົດໃຫຍ່ເພບໍ່? ຕໍ່
ຄືຈະໄປດອກ ຫາສອບເລື່ອງລະ.
ຕໍ່ກັນເລີດເນາະ.
ໂອເຄ ບາຍ
ບາຍບາຍ.
ເມືອເດີ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.